เพิ่นให้มาแล้วทั้งแนวทางรัฐบาลไทยแล้วก็ลาวพัฒนานะ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้กับ ทางช่อง เด้อค่ะเด้อนะสวัสดีตอนเช้าๆมื้อนี้ก็ มื้อคืนนี้เนาะค่ะเนาะมื้อคืนนี้แนวทางลาวพัฒนาปู่ 578เข้าเต็มๆเด้อค่ะเด้อสำหรับ22พี่น้อง22นะจับ ชุดเบิ้ลของปูมี22เนาะพี่น้องเนาะ หลายท่านหลายคนก็รอติดตามแนวทาง อยู่แอดมินเจี๊ยบตามปู่ 578ให้แน่คลิปนี้แอดมินเจี๊ยบก็ได้มาแล้วเด้อค่ะเด้อ นะสำหรับ รัฐบาลไทยต่องวดปู่ให้มาแล้ว ปู่ให้มาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ FC ว่าโอ้ย22 6 6 6 2ล่างเนาะออก6 6 3ล่างพี่น้อง เป็นที่แตกตื่นฮือฮ่าหลายสำหรับเม็ดเดียวปูกับแอดมินเจี๊ยบก็บอกแล้วเนาะค่ะเนาะว่า ปูฝันแม่นแม่นพี่น้อง นี่แหละ ก็รอติดตามไปนำกันแต่ว่าคลิปนี้ก็ มาแล้วให้มาแล้วนะ ให้มาแล้วนะคะ อันนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยเด้อพี่น้องเด้อบนวิ่ง5นะคะบนวิ่ง5มี50 52 54 57 55 ว่าง่ายๆว่าติด5เด้อพี่น้องเด้อนะติด5 50 52 54 57 55แล้วก็ ล่าง52 92 22แต่ว่าปูว่าสูตรลอยมาไล่มันลง2รอบที่แล้วมันลง6รอบนี้ลง2นะคะ ผู้ใดที่ติดตาม ลอยมาไล่คือลง2ปูฝากมาไว้สั่นแหละพี่น้องแต่ว่า ต่องวดนี่เพิ่นให้มา ตัวเดียว5นี่พี่น้องเห็นบ่ นี่ เห็นบ่พี่น้อง นะ นี่ วิ่ง5 50 52 54 57 55นะ ล่าง52 92 22เมื่อคืนนี่ก็ ไปแนวทางลาวพัฒนาแล้วเนาะ22แตก เต็มๆเลย อันนี้คือต่องวดเด้อค่ะถ้าผู้ใดที่บ่ทันได้เห็นที่ติดตามแอดมินเจี๊ยบ ตามแนวทางรัฐบาลไทยปู่ 578เนี่ยนี่พี่น้องคือชุดต่องวด เดี๋ยวสิว่าบ่เห็นเนาะค่ะเนาะติดตามไปนำกันทุกๆคลิป ปูฝากมาให้แต่เช้าๆพุ่นละพี่น้องนะ ก็เลยถือโอกาสทำคลิปฝากตอน FC แฟนเพจแฟนช่องเฮา ผู้ใดที่ติดตามอยู่กันนี่แหละพี่น้อง เห็นบ่ เอาง่ายๆก็คือ 5 นะ นี่ ไปมัก 50 52 54 57 55 52 22 29 92 22 ต่อไปพี่น้องเมื่อคืนนี้เข้าเต็มๆนะคะ แตกสำหรับลาวพัฒนา ลาวพัฒนาเมื่อคืนนี้ออก 242 เนาะ แล้วก็ 22 ให้ว่าเข้าเต็มๆสำหรับปู่ 578 เด้อพี่น้องเด้อ เข้าเต็มๆเลยนะคะ อ่ะ ปู่ให้มาแล้วพี่น้อง ให้เบิ่งดีๆเด้อพี่น้องเด้อ ให้ดูดีๆนะคะ คลิปนี้ ให้เบิ่งดีๆ วิ่งรูดนี่ วิ่งรูด ตัววิ่งกับตัวรูดนี่ แตกตลอดเด้อพี่น้องเด้อ นะ หลุดยากสำหรับปู่ 578 นะคะเนาะ หลุดยากนะคะ สำหรับวิ่งรูด ตัววิ่งของปู่คือ 1 กับ 2 พี่น้อง 1 กับ 2 บางเทื่อมันก็มานำกันเนาะค่ะเนาะ เลขติดประจำวันเคยออกนำกัน รอบที่แล้วนี่แหละที่แอดมินเจี๊ยบว่า 09 นะ เป็นของวันจันทร์พี่น้อง มี 3 มี 0 มี 9 <coughs> สิมานำกันอีกบ่ สำหรับเลขติดประจำวันเนาะ มีอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ มีให้เห็นอีหลี มี 3 มี 0 มี 9 วันจันทร์นะ วิ่งรูดเพิ่น 1 กับ 2 พี่น้อง จับคู่บัดนี้ ถ้าผู้ใดที่แบบได้มาเด็ดๆก็เอามาเปรียบเทียบใส่กับของปู่ก็ได้ วิ่งเพิ่น 1 กับ 2 แต่ว่าหรือว่าอาจจะมักนำปู่แล้วก็ได้ 16 เพิ่นจับคู่มาให้ 16 17 26 27 คือวิ่ง 1 กับ 2 พี่น้องนะคะ <coughs> 16 17 26 27 เพิ่นจะจับคู่แบบนี้ ปู่ 578 นะ แล้วก็เป็นที่ฮือฮาคือเนี่ย ชุดเบิ้ลของปู่ ชุดเบิ้ลเพิ่น คือแอดมินเจี๊ยบว่าล่ะ หลายท่านหลายคนเพิ่นก็คอยรอตั้งแต่ชุดเบิ้ลแอดมินเจี๊ยบมาแล้วก็อย่าพลาดพี่น้อง สำหรับแนวทางเบิ้ลของปู่นี่มีแค่สามคู่สามหางนะ ถ้าเบิ้ลจะมาเด้อ เพิ่นว่าเด้อ มี 33 99 แล้วก็ 00 FC หลายท่านหลายคนก็ข่อยก็รอเบิ่งแต่ชุดเบิ้ลล่ะปู่จะเบิ้ลตัวใด 339900 นะคะ แล้วก็มีแปลกกว่าหมู่อีกก็คือ 34 พี่น้องบ่รู้ว่ามาจังใดแต่ว่ามันอยู่ท้ายหมู่ 34 เนาะค่ะเนาะ เอาเดี๋ยวแอดมินเจี๊ยบจะให้เบิ่งแนวทางเนาะค่ะเนาะ 16 17 26 27 พี่น้อง ถ้าเบิ้ลจะมา 339900 เพราะว่า FC รอติดตามอยู่นี่พี่น้องเห็นบ่ นี่ 1 กับ 2 นี่ ยังบ่ทันได้หลุดเด้อพี่น้องนี่เด้อ1 กับ 2 นี่ยังไม่หลุดนะสำหรับชุดเบิ้ลของปู่แล้วก็เลขติดประจำวัน ถ้าสมมุติว่าจับคู่หลุดอยู่ในนี่ก็มาคือให้เห็นคือเก่ามีให้เห็นนะก็รอลุ้นไปนำกันสำหรับวันจันทร์ที่ 6 พฤศจิกายน 2566 สิแตกอยู่ในนี่บ่ ให้พี่น้องเฮาเอาไปเบิ่งไปพิจารณาเบิ่งก่อนเพราะว่ายังอีกหลายมื้ออยู่นะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาเห็นว่าพี่น้องนี่จับคู่มาให้นี่ล่ะมี 16 17 26 27เนาะค่ะเนาะ 33 99 00ช่องนี้เห็นไหมนะแคปภาพนะ 33 99 00แต่ว่า 34บ่รู้ว่ามาจังใดมาแปลกกว่าหมู่ไปห้อยอยู่ท้ายอาจจะเป็นตัวกันตัวแปลกๆนี่มันมักจะออกพี่น้องตัวแปลกๆแอดมินเจี๊ยบแล้วเมืองเอ้าตัวนี้คือมาห้อยอยู่ท้ายหมู่ <laughs> ก็เพื่อเป็นแนวทางเข้ากับพิจารณาเมืองเอาพี่น้องแนวทางก็มีเขามีหลุดเด้อพี่น้องเด้อนะใส่วิจารณญาณในการรับชมผู้เพิ่นก็อยากให้ถือคือกันนะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นทั้งแนวทางรัฐบาลไทยแล้วก็แนวทางลาวพัฒนานี่พี่น้องผู้ใดบ่ทันได้เห็นนะแต่ท้ายคลิปแล้วนะคะแคปภาพไว้สำหรับ อันนี้แนวทางวันที่ 16 พฤศจิกายนนะ 2566 ปู่ 578 คือชุดต่องวดของปู่พี่น้องพร้อมด้วยแนวทางลาวพัฒนานะแป๊บหนึ่งก่อนเดี๋ยวได้เห็นเดี๋ยวนะทางนี้ก่อนนะสายจ่อพี่น้องนะคะเห็นไหมแคปภาพด้วยพี่น้องเด้อแคปภาพนะอ่ะเป็นบรรยากาศตอนเศร้าๆฝากตอน FC แฟนเพจแฟนช่องเฮาขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะสำหรับการติดตามแล้วก็การกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน สำหรับคลิปนี้ก็ให้ FC เฮามีโชคมีหมานำกัน ใครที่ติดตามแนวทางลาวพัฒนาก็เอาไปพิจารณาดูนะคะ สำหรับชุดต่องวด พี่น้องเฮาก็เอาไปเสี่ยงลองเบิ่ง ปู่ให้มาแล้ว ย้านบ่เห็นเนาะค่ะเนาะ นะ สำหรับคลิปนี้ก็ให้เฮงๆ หมานๆ นะคะเด้อ สวัสดีนะคะ นะ ให้เฮงๆ ปังๆ นะคะ ทางนี้นะ เห็นบ่พี่น้อง นะ แคปภาพอีก นะ ก่อนจะจบ นี่พี่น้อง เดี๋ยวสิว่าบ่เห็นเนาะค่ะเนาะ เฮงปังรวยนะคะ สวัสดีค่ะ